สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม แฟนตาซี พรีเมียร์ลีค ในเกมวีคที่ 9 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ห่างหายกันไปอาทิตย์หนึ่งหลังจากพักเบรกทีมชาติ วันนี้เราก็จะมีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนซอนหรือเคนออก นักเตะเชลซีที่กำลังฟอร์มแรง และพูดถึงเรื่องของนักเตะที่ติดโควิดอีกด้วยครับ ไปดูกันได้เลยครับ เริ่มจากมาดูตัวรุกของนักเตะเชลซีที่น่าสนใจกันก่อน ใน 4 นัดหลังรวมผลงานทั้งในลีกและในบอลถ้วย เชลซีก็มีฟอร์มที่ดีมากๆ ยิงไปถึง 13 ลูกและเสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น โดยตอนนี้แผนของเชลซีจะเป็น 4-3-3 แวร์เนอร์เล่นเป็น inside forward อยู่ด้านซ้าย ซิเยกยืนเป็นปีกขวา และแทมมี่ยืนค้ำอยู่ด้านหน้าครับ ส่วนตรงกลาง ฮาวเวสจะเล่นกลางรุก เมาส์จะเล่นเป็น box to box และกองเต้หรือจอร์จินโญ่จะเล่นเป็นกลางรับ แต่ช่วงหลังหลังจากที่ฮาวเวสต้องรักษาตัวจากโควิด เมาส์จะขึ้นมายืนเป็นกลางรุก และโควาซิชจะยืนเป็น box to box แทนครับ จากตอนแรกที่ผมค่อนข้างสนใจเมสันเมาส์เนื่องจากราคาที่ถูกกว่าเพื่อน แต่เพราะบางนัดเขาต้องเล่นเป็น box to box ตัวที่น่าสนใจสำหรับผมจึงเหลือแค่3ประสานด้านหน้าครับ โดยสถิติที่ผมยกมาจะเป็นแค่ 2 นัดหลังในลีกเท่านั้น เพราะซิเยกเพิ่งกลับมาลงเป็นตัวจริงแค่ใน 2 นัดหลังเท่านั้นครับ โดยคนที่มีค่า XGI สูงสุดจะไล่จากซ้ายไปขวา ซึ่งก็คือซิเยกจะมีค่านี้มากที่สุดนั่นเอง ซิเยกนั้นจะมีข้อดีเพิ่มเติมก็คือ เขาจะเป็นคนเล่นลูกเตะมุมและลูกฟรีคิกที่ต้องครอสเข้าไป ส่วนแวร์เนอร์จะเป็นคนเตะลูกจุดโทษครับ ซึ่งถ้าถามว่าตัวรุกเชลซีกลุ่มนี้ใครน่าเอาเข้ามากที่สุด นาทีนี้ก็ต้องยกให้ซิเยกเลยครับ เพราะนอกจากค่า XGI จะมากที่สุดแล้ว เขาเป็นคนที่มี Impact ต่อเกมรุกของเชลซีมากๆ ดูจากที่แวร์เนอร์ตอนแรกมี Big Chance 1 ครั้งทุกๆ 260 นาที แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าแวร์เนอร์มี Big Chance 1 ครั้งเกิดขึ้นในทุกๆ 60 นาทีเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็เกิดจากการสร้างสรรค์ของซิเยก เพราะฉะนั้นถ้านักเตะเชลซียิง ซิเยกก็น่าจะมีส่วนร่วมได้ไม่ยากเลย แต่จริงๆแล้วแวร์เนอร์ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเช่นกัน ถ้าโครงสร้างทีมของใครไม่เอื้อกับการเปลี่ยนซิเยกเข้ามา แวร์เนอร์ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ และมาที่ประเด็นของเคนกับซอน จะเอาออกดีไหม แล้วถ้าเก็บจะเก็บใครไว้ดี ส่วนตัวผมเลือกที่จะเก็บเคนไว้คนเดียวครับ เพราะโดยปกติแล้วผมจะให้ weight ฟอร์มมากกว่า fixture อยู่ประมาณ 6-4 เช่นในเคสของซาฮาที่มีฟอร์มที่ร้อนแรงตั้งแต่ pre-season ซึ่งนัดแรกๆเขาต้องเจอกับโปรแกรมที่ค่อนข้างยาก แต่เพราะผมให้ weight เรื่องฟอร์มมากกว่า ผมเลยเลือกเขาเข้าทีม ซึ่งผลก็คือซาฮาเปิดตัวในช่วงแรกได้ดีมากๆ ถึงจะเจอกับแมนยูก็ตาม หรืออีกรายหนึ่งแบมฟอร์ดที่เปลี่ยนเข้ามาในเกม week 6 ทั้งๆที่มีโปรแกรมที่หนักมากรออยู่ แต่ผมกลับเลือกเปลี่ยนเขาเข้ามา เพราะค่า XG ในแต่ละเกมของเขานั้นสูงมากๆ และเขาก็ตอบแทนความไว้ใจด้วยการยิงไป1ประตูจาก2นัดที่ผมถือเอาไว้ครับ ซึ่งในเคสของเคนกับซอน โปรแกรมของทั้งคู่นั้นหนักมากๆ แต่ด้วยฟอร์มที่ดีจริงๆ ผมเลยเลือกที่จะเก็บไว้คนหนึ่งครับ ซึ่งคนที่ผมเลือกถือไว้ก็คือเคน จากสถิติที่ดีกว่าซอนในทุกๆด้านใน3นัดหลังสุด และยังเป็นคนยิงจุดโทษอีกด้วย ซึ่งคนที่ผมมองไว้เพื่อมาแทนซอนก็จะเป็นบรูโน่ ซิเยก และเควินเดอบรอยครับ โดยแผนระยะยาวของทีมผมก็คือ อาทิตย์นี้อาจจะทนถือซอนต่อไปก่อน ถ้าเขาไม่ติดโควิด ส่วนในเคสของซาร่าที่ติดโควิดไปล่าสุดนั้น ผมจะทนถือเขาต่อไปอีก1อาทิตย์ครับ เพราะโปรแกรมของลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้น่าเกลียดเลย จากนั้นในอาทิตย์หน้าค่อยเปลี่ยนเดอบรอยเข้ามาแทนซอน เพื่อเลือกเขาเป็นกัปตันทีมต่อไปครับ ส่วนกัปตัน pick ในอาทิตย์นี้ ผมชอบโปรแกรมของ2ทีมด้วยกัน ก็จะมีแมนยูและเชลซีครับ ก็คือบรูโน่กับซิเยกหรือแวร์เนอร์นั่นเอง โดยเฉพาะบรูโน่ที่ได้เล่นในบ้านเจอกับทีมอย่างเวสต์บรอม แต่เนื่องจากความสม่ำเสมอของแมนยูและฟอร์มการเล่นในบ้านที่ไม่ค่อยดีมากนักในปีนี้ นัดนี้ผมจึงค่อนข้างจะเอียงไปทางซิเยกหรือแวร์เนอร์มากกว่าครับ แต่ถ้าในเคสที่ผมไม่ได้มีนักเตะเหล่านี้อยู่ในทีม ผมอาจจะแหวกโผเลือกกัปตัน differential อย่างกรีลิชหรือเลวินก็เป็นไปได้ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็น game week ที่ดีเลยครับ ทีมผมก็เก็บไปได้ 75 แต้ม โดยมีนักเตะที่ blank เพียงแค่ 2 คนเท่านั้น อันดับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 200,000 กว่าๆแล้ว สุดท้ายลีกของเราก็จะปิดรับสมัครในเกมวีค 10 หรือปลายเดือนนี้แล้ว ใครที่ยังไม่จอยก็รีบมาจอยกันนะครับ เพราะมีของรางวัลแจกตอนท้ายฤดูกาลเช่นเคย แต่จะเป็นอะไรขออุบไว้ก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ